เอาอะ
โยไฮสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับใครครับ
โอ้ยลอย โอ้ยโอ้ยอยากอ้วกโอ้ยเมาโอ้ยลอยโอ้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 ยอะไรวะเนี่ย อะไรครับเนี่ยโอ้ย
ไม่เล่นแล้วถ้างั้น
เล่นสกายวอลกันนะฮะ
สกายวอลแป้ดิ
งั้นเรามาเล่นเลยดีกันนะฮะเล่นเบสบอลนะฮะสงครามเตียงนอน
เออครับ วันนี้นะครับ เราจะมาเล่นเบสบอลกันนะครับ ในสงครามเตียงน้ำกรดนะครับ ตอนนี้นะฮะซึ่งสงครามเตียงน้ำกรดที่ไม่มีเตียงนะครับ
โอ้ยดูข้างบนนะครับ
แล้วก็ถ้าใครตกน้ำนะครับ ก็จะติดไฟแล้วก็มึนนะครับ
มาดูข้างบน
เนี่ยแหละครับ คือสงครามเตียงน้ำกรดนะทุกคนตรงนี้
ข้างบนมาดูข้างบนดิ มาดูข้างบนดิ ต้นไม้บัก
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
เราไม่ต้องขุดไม้ขุดไม้ทำไม
โอ้ โอ้ยมึนมึนผมมึนผมขุดมั่วไปหมดแล้ว
ทำไมเอาวางท้ายที่เดิม
ก็วางไว้อย่างเงี้ยแหละปอปอเวลาน้ำอะไรนี่มันจะได้ <laughs> กันมันจะได้กลายเป็นหิน เนี่ยแล้วมันจะไม่ โอ๊ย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  โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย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  เนี่ยจุดเนี้ยแหละ
ตาย
ไม้ โอ๊ย โอ๊ย
ดิน
เนี่ยถามแปลก เจ้าขุดดินทำไมอ่ะ
ดินมันหายาก
นี่เทคนิคลับของผมไม่มีใครทำได้แน่นอน
หนีบลับของผม อ่ะพอแล้วบ้างคุณต้องแก้กันแล้วก่อนที่ไม่ได้ขุดลาวา
โอ้ยไอ้บอ
ไม่เป็นไรเรามีลาวาอีกถังใจ
มัน
ลาวาอยู่ที่ไหน
มันไรแท้อ้าววัว อ้าว ชอบ โอ้ดูสปาเชงไบโอโอ้ยมีคนว้ามา อ้าวสวัสดีฮะสวัสดีครับเอ๊ะสวัสดีฮะอ้าวเฮ้ยเขาให้ไปกระแลบบิดเราปอปอเขาให้กระต่ายเรา โอ้โอ้เราต้องดันห้ามให้เขาตกลาวาห้ามให้ตกลาวาไม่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  ไม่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 
โอเค
ไม่ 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 ไม่โอ้ย
ตายฉลาม ตายฉลาม
ผมกำลังจะตาย
เขาชอบเอาของมาให้คนนี้ใจดี ที่ฐานมีอะไรดอกบ้างวะ
พอผมไม่ไหวแล้วอ่ะพอผมว่าคลิปนี้จบเพียงเท่านี้เถอะไม่ไหวจริงๆท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดติดตามให้กระต่ายน้อยที่ทำคอผมแตกนะครับ โอเคครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ